หนึ่ง นึกดวงใสหนึ่งดวงอย่างนี้อย่างนี้จะเพิ่งหลับตาหนึ่งดวงอย่างนี้ แล้วก็เข้าจมูกเราอย่างนี้ที่ตัวโตเข้าจมูกเราอย่างนี้อย่างนี้ผู้หญิงจมูกซ้ายชายจมูกขวา นึกออกยังนึกออกไหมครับ ใครนึกออกยกมือขึ้น ครูจะได้รู้ต่อไป เรื่องลูกแก้วให้ตาเราอย่างนี้ผู้หญิงตาซ้ายชายตาขวานึกออกยัง นึกออกแล้วยกมือขึ้นอนุบาลนึกออกไหมยกมือขึ้น ต่อไปเลื่อนไปกลางหัวเราอย่างนี้ฐานที่สามนึกออกยังครับนึกออกไหม นึกออกยกมือขึ้น แล้วก็เลื่อนไว้ท้องเราอย่างนี้ เหนือสะดือ2 นิ้วอย่างนี้อย่างนี้นึกออกไหมนึกออกไหม หลับตาลงขัดสมาธิหลับตาลงดูลูกแก้วในท้อง ทุกคนหลับตาลงดูลูกแก้วในท้อง กลางลูกแก้วเนี่ยมีจุดเล็กๆอยู่เห็นไหมเข้าปลายเข็มอ่ะท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใส นึกให้จุดเล็กใสเนี่ยมันว่างออกไปท้องเราก็ใหญ่โตมโหฬารเลยเกิดพระหนึ่งองค์ท้องเราหน้าตักกว้าง5 วา ใครเห็นพระแล้วยกมือขึ้นเลยครับสูง เก่งมากมือลง มองจมูกของพระท่องหลับตาต่อหลับตาต่อแป๊บเดียวมองจมูกของพระท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระ หยุดในหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งอย่างนี้มากลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้าง10 วาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับ เก่งมากต่อไปหลับตาลง อีกแป๊บเดียวมองจมูกของพระหยุดในหยุดมองที่ตาพระหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งนี่มากลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้าง15 วาท้องเราใครเห็นแล้วยกมือขึ้นเลยครับสูง มือลงเก่งมากสุดท้าย มองจมูกของพระหยุดในหยุดมองที่ตาพระหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระ หยุดหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งอย่างนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใส นึกให้จุดเล็กใสว่าไปเกิดพระใหม่องค์หน้าตักกว้าง20 วาท้องเราใครเห็นแล้วมือขึ้นเลยครับ เอามือลงแล้วก็พนมมือไหว้พระในท้องแล้ว พนมมือพนมมือไหว้พระในท้องบอกพระในท้อง ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนได้เยอะ ลืมตาได้ ถามใหม่หนึ่งครั้ง เมื่อกี้เนี่ยใครเห็นพระในท้องยกมือขึ้น วาดรูปได้ไหม เอามือลงเอามือลงเวลาวาดรูปนะอนุบาลด้วยเดี๋ยวกลับไปห้องเอาดินสอมาอย่าเพิ่งคุยกันเวลากลับไปที่แถวเหมือนเดิม เอาดินสอมาวาดรูปเนี่ยวาดคนเดียวก็ได้ เอาวาดคนเดียวส่งคนเดียวสองคนวาดกันก็ได้ สามคน วาดกันก็ได้เข้าใจไหมแต่ห้ามเกิน3 คนเป็น4 คนไม่ได้ วันนี้มีลูกแก้วแจกเหมือนเดิม เตรียมตัว
เปลี่ยนหน้าก็ได้
เขียนไม่เป็น